ในวันนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บนถนนสุขุมวิทบริเวณหน้าประตูทางเข้าหน่วยบัญชาการกองเรือยุทธการตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นเส้นทางขาเข้าสัตหีบหลังเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสัตหีบนั้นได้รับแจ้งว่าได้มีผู้ตกรถและถูกคมกระจกบาดได้รับบาดเจ็บอยู่บนถนนแห่งนี้แหละนะครับนี่นะครับผู้ชายที่นั่งอยู่บริเวณบนพื้นนั้นเป็นชายที่ได้รับแจ้งว่าได้รับบาดเจ็บส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวในครั้งนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ หนุ่มตกมาได้ไงครับ
รถมันมานี่ตกมันเบี่ยงมาทางนี้ครับมันหนักมาทางนี้
อ๋อน้องนั่งอยู่ด้านหลังพอดีเหรอครับมันก็เลยหล่นมาทับเราไม่ได้มีใครชนเรานะ
ครับ ไม่ครับมันหนักกระจกมันหนักพี่แล้วผมตกมาพอดีครับ
ครับ โอเคอ๋อโอเคแล้วเจ้าของร้านรู้ยัง
นี่
เนี่ยครับ
อ้าวเหรอพี่โอเค
มากับพี่ครับ
โอเคครับ สำหรับคนเจ็บรายนี้นะครับทราบชื่อต่อมาคือนายพีรพงษ์พันพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปีซึ่งเป็นคนงานที่ทางเจ้าของรถนั้นได้ว่าจ้างมาให้ช่วยในการขนย้ายกระจกที่อยู่บริเวณด้านหลังนี่แหละครับซึ่งกระจกที่ทุกท่านเห็นนั้นมีจำนวนทั้งสิ้นห้าบานด้วยกันแต่ก็ได้ตกลงมาแตกหนึ่งบานเนื่องจากว่าขณะที่ขับมาถึงจุดนี้กระจกนั้นได้เอ็นมาด้านซ้ายในลักษณะที่ทุกท่านได้เห็นนั้นก่อนที่กระจกนั้นจะดันคนที่นั่งอยู่บริเวณขอบกระบะด้านซ้ายก็คือคนเจ็บนะครับตกลงมาจากรถและก็ถูกกระจกทับทำให้ถูกคมกระจกนั้นบาดที่ร่างกายจำนวนหลายแห่งเลยทีเดียวนอกจากนี้ตามร่างกายยังมีอาการทางกระดูกและมีอาการฟกช้ำจากแรงกระแทกนะครับทำให้ไม่สามารถลุกขึ้นได้ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับผมจะให้ทุกท่านไปฟังจากปากคนขับกันนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในขณะนั้นเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังคำสัมภาษณ์จากปากคนขับรถกันเลยดีกว่านะครับ โอเค พี่พี่เล่าตอนตอนเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยดิครับว่ามันเกิดเหตุการณ์ยังไงอะตอนนั้นนะฮะ
ครับ เหตุการณ์คือ ที่
พี่มากับลูกน้องใช่ไหมฮะ
อ่าพี่มากับลูกน้องครับ
ครับ
มาจากลูกน้องแล้วก็ตียูเทิร์นรถมาครับ
อ่าจากกิโลหนึ่งมายูเทิร์นนี่
ไม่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 เนี่ยครับจาก
อ๋อตรงนู้นนะครับ
จากครับจากเอ
ครับ
ไอ เอ นะครับ มา
แล้วยังไงพี่
ครับ แล้วก็ ข้ามถนนมาทางนี้
ครับ
ครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ย กระจกกระจกด้านขวาเนี่ย
ครับ
ครับ มัน
มันเอ็นอืมครับ
มันเทครับ มันเทมาทางฝั่งซ้าย
พี่ก็เลยจะจอด
ใช่ก็เลยจะจอดครับ จอดเพื่อเพื่อมาจัดจัดกระจกใหม่
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ย คือรถมันคล่อมเลนอยู่
ครับ
ครับ ก็เลยบอกลูกน้องว่า เดี๋ยวประคองไว้แป๊บนึงเดี๋ยวชิดเลนก่อนครับ
ครับ ไม่ทัน
ไม่ทัน
หล่นก่อน
หล่นก่อน
กระจกขนาดเท่าไหร่พี่หมายถึงว่าความกว้าง
เอ่อกระจกกระจก
สองคูณสามได้ไหมประมาณ
กระจกมันสูงสองเมตรสี่สิบ
ครับอ๋อ
นะครับ แล้วก็กว้างเนี่ยเมตรสี่สิบ
อ๋อครับพี่
ครับ
โอเคครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่เจ้าของรถซึ่งเป็นนายจ้างนะครับ ที่ได้มีความรับผิดชอบในการที่จะดูแลคนเจ็บอย่างดีที่สุด และขอให้คนเจ็บนั้นดูแลสุขภาพตัวเองพักรักษาตัว ขอให้กลับมามีชีวิตหายเป็นปกติในเร็ววันนะครับ และขอให้มีชีวิตที่ปลอดภัยตลอดการทำงาน หลังจากนี้นะครับ สวัสดีครับ